จริงๆเนี่ยเหตุผลแรกที่ผมมาช่อง3นะครับ คือเตะบอลที่ราชมังครับ วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มา Impact <laughs> ผมเป็นคนร้องเพลงไม่เป็นครับเต้นไม่เป็นเตะบอลเป็นครับแต่ได้มาเต้นที่ Impact เฮ้ยแต่มันสุดยอดนะผมว่ามันเจ๋งดีได้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ เราไม่เคยทำเราไม่เป็นเราก็ต้อง ซ้อมเยอะครับต้องสู้ครับเพื่อคุณผู้ชมทุกคนเราสนุกหวังว่าทุกคนจะสนุกด้วย ขอบคุณมากครับก็ดีใจครับที่พอทำเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนชอบเพราะตอนแรกเนี่ยกังวลมากเครียดสุดๆเลยเพราะอย่างที่บอกเราเต้นไม่เป็นร้องเพลงไม่เป็น เรามาเต้นแบบ จัดเต็มเลยแล้วก็แบบต้องคุมทั้งโชว์เลย6คนรวมถึงกองอีก4คนเนี่ยต้องคุมทั้งเพลงแล้วก็เวที Impact เนี่ยใหญ่มากแล้วคนดูก็เยอะมากเวทีแรกในชีวิตขึ้น Impact เลยก็ พอกระแสตอบรับออกมาดีก็ ดีใจมากครับผม